สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า <laughs> วันนี้จ้าวป้ามาตกขัวบนเหมือนเดิมเจ้า ขัวบ้านถ้ำ หัวแดดส่องต๋า ก่ำลังทำกับข้าวเสร็จเจ้า เยียะอันยำวุ้นเส้นใส่หมูยอ ใส่ลูกจิ๊น ใส่ฮอทดอก ใส่ไส้กรอกอะเจ้า แล้วก็ใส่วุ้นเส้น เต็มหม้อเลยเจ้า แล้วก็นึ่งไส้กรอกไว้หื้อน้องปิ้นกับแชมเปญ บ่ฮู้ว่าจะกิ๋นกั๋นก่อ วันนี้จ้าวป้าเอาหลัง 7 ศอก ต๋า 2 เซนลงเหมือนเดิมเจ้า เพราะว่าน้ำมันเลิก มาผ่อกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อเจ้า ต๋อนนี้ก็แลงแล้วเจ้า 5 โมงแล้วเจ้า 5 โมง 5 โมงป๋ายแล้วเจ้า มาผ่อเจ้า โอ๊ย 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 กระโดดไปแล้วเจ้า <laughs> หมานๆ เจ้า <coughs> ได้สี่ห้าตั๋วเจ้า ได้ห้าตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยเจ้า ป๋าแว่น ได้สี่ตั๋วเจ้า ได้ป๋าแว่นกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ้โห โอ้ย โอ้ย ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋านิลกับป๋าขาปกเจ้า โอ้ย กระโดดไปหมดเลยเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ได้ป๋าแว่น โอ้ย ป๋าสไตล์ตกน้ำได้แล้วเจ้า โอ้ย กระโดดไปปู๊นแล้วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย เหลือตั๋วเดียวเจ้า กระโดดไปหมด เหลือป๋าในกับป๋าแว่นเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋าสร้อยนึ่งตั๋ว และป๋าแว่นสองตั๋วเจ้า โอ้ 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 ได้หลายตั๋วเลยเจ้า ป๋าสร้อยกับป๋าขาวปกเจ้า หมาน หมาน หมานเจ้า ป๋าเกือบจะบ่ได้แล้วเจ้า ได้สี่ห้าตั๋วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ดอกไปหมดเลยเจ้า เหลือสี่ห้าตั๋วเจ้า โอ๊ย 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 แน่นเจ้า โอ๊ย ได้ป๋ากระสูบนึ่งตั๋วเจ้า กับป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ป๋าแว่นกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ได้หลายเลยเจ้า ได้ห้าตั๋วเจ้า ได้ป๋าสร้อย ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ๊ย เอาตี้ตัก ตักตังปีนเจ้า โอ๊ย โดดแล้วเจ้า ปลาขาวปกเจ้า กระโดดตั๋วเดียว โอ้ย ได้สามตั๋วเจ้า หำอยู่ปู๊นเจ้า โอ๊ย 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 กระโดดแล้วเจ้า โอ๊ย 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 ได้หลายขนาดเลยเจ้า โอ๊ย ตกน้ำ ป๋าสร้อยเจ้า นี่เจ้า ได้หลายขนาดเจ้า โอ๊ย กระโดดไปปู๊นแล้วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย หลอดไปเห็นแล้วเจ้า เหลือสองตั๋วเจ้า เหลือป๋าขาวปกกับป๋าสร้อยกลมเจ้า โอ๊ย ได้อยู่เจ้า ได้หลายตั๋วอยู่เจ้า ได้สี่ห้าตั๋วเจ้า ได้ป๋าขาวปก ป๋าสไตร์ ป๋าแว่นเจ้า โอ๊ย กระโดดไปปู๊นแล้วเจ้า เหลือตั๋วเดียวเจ้า เหลือตะเพียนทรายตั๋วเดียว ป๋าสร้อยกระโดดไปเหียแล้วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย กระโดดนะเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ได้หลายตั๋วอยู่เจ้า โอ๊ย ตกน้ำ <laughs> ติดตังนอกเจ้า เหลือห้าตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยกับป๋าแว่นเจ้า เริ่มมืดแล้วเจ้า จะบ่ค่อยหัน ยุงก็นักเจ้า โอ๊ย กระโดดแล้วเจ้า <laughs> ป๋าสร้อยหัวแข็งเจ้า ป๋าสร้อยมนมันกระโดดดีขนาดเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปนี้ก่อนเจ้า <laughs> แลงแล้วเจ้า นี่เจ้า <laughs> มืดแล้วเจ้า ป๋าก็บ่หันแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า มืดตึ๊ดเต๋อแล้วเจ้า โอ้ย มาก็ป๋ากำลังเข้า ชอบมาเข้าต๋อนแลงอะค่ะป๋า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าเจ้า ว่าวันนี้จะได้ก่อ วันนี้ก็ได้สักกิโลเหมือนกั๋นเจ้า ว้า ต๋าบ่ยอมออก <laughs> นี่เจ้า ได้ป๋าขาว ป๋าสร้อย อะหยังเจ้า ป๋าแว่น ป๋าตะเพียนทราย ก็ได้อยู่เจ้า ได้สักกิโล กิโลป๋ายเจ้า ประมาณกิโลป๋าย ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า โอเคเจ้า จบคลิปนี้ก่อนเจ้า มาเถิงบ้านก็ค่ำแล้วเจ้า <laughs> ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า โอ้ย ฮ้อน ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามฮับชมช่องจ้าวป้า อย่าลืมกดไลก์กดติดต๋ามหื้อจ้าวป้านะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย